สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับวันนี้ วันศุกร์สุดสัปดาห์วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ วันนี้จะมาพูดคุยต่อกัน สำหรับมงคลหลวงปู่ทิมอิสริโก หลายท่านเห็นหรือเปล่าเนาะพิมพ์นี้ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่ณปัจจุบันนี้หา ชมยากแล้วนะครับไม่ค่อยเจอเจอเลยหรือบางคนอาจจะไม่เห็นเลยนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะ ถือว่าเป็นพระใน ยุคต้นนะครับยุคต้น มาถึงยุคกลางนี้แหละก่อน หนึ่งห้านะครับก่อนหนึ่งห้าอันนี้พูดถึงพิมพ์ขุนแผนนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ จริงๆมันก็มีพิมพ์อื่นด้วยแหละนะครับพิมพ์เศียรโตเศียรเล็กอะไรว่ากันไปนะแต่วันนี้จะ เป็นพระพิมพ์ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ เคยเห็นหรือเปล่ามาชมกันนะครับผม เนื้อนี้นะครับสำหรับตัว แอดมินเองนะครับ ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นโลหะนะ นี่เขาออกพื้นออกสี ดำๆด้วยนะครับแล้วก็มีคล้ายๆกับคราบพวกคราบ เป็นคราบสนิมนะครับ เข้าใจว่าเป็นโลหะ นะครับเข้าใจว่าเป็นโลหะแต่เมื่อมาดูพิสูจน์ ดูแล้วนะครับไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับเขาก็เป็นเนื้อ เอ่อเนื้อผงนี่แหละนะครับนะ เนื้อผงนี่แหละ เมื่อดูย้อนไปย้อนมาแล้วกับพระ เนื้อหาเก่าๆนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่เนื้อขาวครับมันเลยเนื้อขาวมา เนื้อขาวคือ สองพันห้าร้อยสาม ตัวนั้นนะมันเลยมาแล้วนะครับแล้วก็เนื้อดินก็เลยมาอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นดูเนื้อแล้วนะครับมันก็มาถึงยุคที่มันเป็นเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นผงยอดพลายนะครับออกเนื้อดำซึ่งก็ จะประกอบไปด้วยเนื้อผงใบลานผงกะลา นะครับ ส่วนสายแร่มีไหมสายแร่นะครับ ก็อยู่ในหนึ่งคำสันนิษฐานว่ามันจะมีเนื้อแร่ไหมถ้าเป็นเนื้อแร่ เขาก็จะต้องดูดแม่เหล็กนะใช้แม่เหล็กไปดูดเขาก็จะติดแต่ทีนี้พิสูจน์ดูแล้วนะครับมันก็เฉพาะองค์ของเขาเนี่ยมันมันมันเบามากครับหรือแทบจะไม่มีเลยมันเบามากนะ มันแอดมินก็ว่ามันไม่มีมันไม่ได้มีแร่นะมัน ดูดน้อยนะครับแต่ที่ดูดติดเพราะเขามีตัวนี้ครับเขามีลูกเม็ด เม็ดประคำ เม็ดประคำนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเขา เป็นเม็ด ลูกอม นะเขาเป็นลูกอมนะครับแต่เมื่อดูดีๆแล้วเขามีรูครับ เขามีรูให้เราเห็น เอาไว้สำหรับร้อยนะครับเป็น เครื่องรางของหลวงปู่อย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับผมก็เลย ชัดเจนว่าไม่ใช่ลูกประคำนะครับนะไม่ใช่ลูกประคำนะครับทุกคน นี่ นะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ อ่าเป็นมหาอุดในตัวนะครับเป็นมหาอุดในตัวนะครับแล้วก็ เป็นโภคทรัพย์นะครับทำมาค้าคล่องนะครับ ด้วยนะครับก็เป็นไปตามของหลวงปู่ท่านนั่นแหละเนาะเมตตามหานิยมนี่ครับเนี่ยเขาจะมีทุกองค์นะ กี่องค์กี่องค์เขาก็จะมีทุกองค์แบบนี้องค์ละสองลูกครับ ส่วนจะฝังลึกฝังไม่ลึกนี้ก็แล้วแต่แต่ละองค์นะครับ นี่ครับนี่นะจะมีรูเห็นไหม นี่ครับทุกท่านคงเห็นนะ เขาจะมีรู นี่ครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับตอนแรกนึกว่าเป็นลูกอมเลย กลมๆเลยนะครับไม่ใช่นะครับผม นี่ครับสภาพแต่ละองค์เขาจะเป็นแบบนี้ ตอนแรกผมก็ว่าเออเขาเป็นโลหะหรือเปล่าเขาจะเป็นสนิมแดงสนิมเขียวหรือเปล่านะครับ เป็นคราบไขคราบอะไรขึ้นเต็มเลยนะครับ นะ ก็ต้องไปดูค่าวัดค่าออกมาอีกทีหนึ่งนะครับถ้า มันมีอุปกรณ์เครื่องมือตัวนั้นคงจะดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยดูคราบเขาขึ้นนะครับ เก่าได้ใจมากนะครับแบบนี้สบายใจได้นะ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับและก็เขาจะเป็นบล็อกหินมีดโกนนะครับว่ากันว่าเป็นบล็อก หินมีดโกนตัวสุดท้ายแล้วนะบล็อกสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปเป็นบล็อกเหล็กนะครับอืม ไม่ใช่บล็อกเหล็กหรอกบล็อกโลหะนะครับมาบล็อกโลหะนะใช้รวมๆว่าบล็อกโลหะ เออเขาจะมีการแยกมาเป็นบล็อกทองแดงทองเหลืองทองเหลืองแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับบล็อกเหล็กนะครับ เราใช้รวมๆว่าเป็นบล็อกโลหะนะครับ การใช้บล็อก ไม้ก็ดี บล็อกหินมีดโกนก็ดีมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้มงคลของหลวงปู่มันมีมากมายหลายพิมพ์ เพราะคำว่าบล็อกหินบล็อกอะไรเนี่ย มันใช้ได้ไม่เยอะใช้ได้ไม่นานกดไปปั๊มไป นะกดพิมพ์กดอะไรไปเนี่ยเขาก็จะชำรุดไปแตกหักไปก็มีการซ่อมกันจน จนสุดๆแล้วจึงทิ้งไปนะครับมันใช้ได้ไม่ไม่มากนะครับจำนวนน้อยองค์ มันพังชำรุดก็เลยทำพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่แกะมาก็คล้ายคลึงกันบ้างนะครับ นะรวมทั้งข้างหลังด้วย นะข้างหลังก็มีการปรับแต่งกันนะปรับแต่งกันอันไหนที่ใช้ได้ก็ใช้อย่างที่เคยนำเรียนแล้วนะครับก็น่าจะประมาณนั้นเลยนะครับทุกท่านทุกคนนะ นี่ครับก็สวยมากนะ แยกไม่ออกเลยถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยกับโลหะนะครับก็สวยจริงๆครับ นะครับพระชุดนี้ถือว่าเป็นพระผมว่า นะสุดเข้มขลังอลังการอีกหนึ่งวาระนะครับนะ ไม่ต้องไปพูดถึงหนึ่งห้านะครับมันสุดๆกว่าหนึ่งห้าอยู่แล้วนะผมตัวแอดมินนะครับโดยส่วนตัวนะ เพราะพระพวกนี้ผ่าน เมตตาผ่าน หลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตแล้วด้วยนี่ครับลูกเก่าแบบนี้ครับ แล้วฝังตัวนี้มันก่อน ตัว มันน่าจะสุดๆเหมือนกันนะครับตัวที่ฝังอยู่เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแน่ๆนะครับ อันนี้จะเป็นการเขียน กดสลักด้วยเลขสาม ผมก็มองเป็นเลขสามนะ มันมีทุกองค์ครับ มันมีแทบทุกองค์นะ แต่ เอ่อจะ เนี่ยครับจะชัดไม่ชัดจะไปไม่เหมือนกันสักองค์นะครับลายมือนะครับ นี่ครับเล็กใหญ่บ้างแล้วแต่นะครับอืม นะครับ จานในขณะที่ มงคลเนื้อมวลสารยังเปียกอยู่เขาเรียกว่าจานเปียกเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้ทุกองค์ สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับอืมเข้มขลังอลังการประมาณนั้นเลยนะครับสุด สุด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 บอกเลยว่าสุดๆเพราะฉะนั้นนะ เนื้อผงยอดพายตอนแรกทำไมถึงว่าเป็นโลหะมันมีอีกอันหนึ่งนะที่มันเป็นเนื้อดิน ไม่ใช่เนื้อดินออกโทนดำ โทนดำนะครับมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าเออเขาไม่ใช่มีเนื้อแบบนี้อยู่มันมีเป็นเนื้อเดิมเริ่มของเขาอยู่ก็คือเนื้อ เนื้อเอ่ออะไรนะ เนื้อผงยอดพายเนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้ทุกท่าน ดูก่อน นี่ครับนี่ครับออกดำเห็นไหม นี่ครับ นี่เนื้อเดิมเขาจะเป็นอย่างนั้นแสดงว่าตัวนี้เขามีที่อยู่ของเขาเมื่อเอาไปอยู่ไปเก็บไว้อันนี้บินธรรมชาติครับไม่มีอุปสรรคนี่เห็นไหมครับเป็นแบบนี้เลย สวยครับส่องแล้วส่องอีกก็งามงามมาก เขาก็จะเป็นแบบนี้ของเขา นะ นี่ครับเนื้อเดิม เป็นแบบนี้เลยครับเป็นเนื้อดำครับ พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ดูดแม่เหล็กนะครับ แต่อาจจะดูดน้อยๆเพราะว่าของตัวผมมันแรงน้อยนะแรงน้อย อันนี้ผมเก็บไว้พิเศษเลยนะนี่นะ มันมีตะปูด้วยนะตะปูตอกฝาโลง นี่ครับ แล้วก็ปีมวลสารอย่างนี้นะครับ ก็เอาเก็บไว้นะครับเอาไว้ศึกษาเอาไว้ดูนะครับ นี่ สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไหนล่ะ นี่ครับ เนี่ยดำแบบนี้ครับ มันเหมือนอ่ามันมียุคหนึ่งตอนสมัยที่เคยเรียนนะครับอืม ตอนสมัยที่แอดมินเคยเรียนเนี่ยในทางอุดรนี่นะเขาจะมีกระดานตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากระดานชนวนนะครับใช้แบบนี้นะแทนกระดาษเอาไว้ให้คนเขียน เขียนเสร็จแล้วก็ส่งของส่งคุณครูส่งงานน่ะ มันจะเป็นกระดานชนวนสีนี้เลยนะครับกระดานเนื้อแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นเนื้อนั้นเนี่ยโอ้ยยิ่งชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเนี่ยพื้นแบบเนี้ยมันก็จะมีกระดานเนื้อเดียวกันที่ทำเป็นดินสอเป็นเป็นดินสอนะครับแหลมๆเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเขียน นะเขียนทุกวิชาแหละใช้อันเดียวนั่นแหละเป็นกรอบไม้นะครับทำเสร็จก็ไปวางมาวางบนโต๊ะคุณครู ตรวจเสร็จแล้วก็เอามาลบแล้วก็ใช้เรียนวิชาใหม่ต่อไปนะครับไม่รู้ว่าทาง พื้นที่อื่นๆจะมีเหมือนกันหรือเปล่านะครับอันนี้ที่อุดรธานีนะครับที่บ้านของแอดมินนะครับ โรงเรียนที่เคยเรียนสมัยเล็กๆเป็นเด็กนะก็ใช้ตัวนั้นเรียนตัวนี้หายไปหมดแล้วนะครับเขาเรียกกระดานชนวน เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ เออ จะว่ามันเป็นเนื้อดินมันก็ไม่ใช่นะเป็นผงยอดพายมีแน่ๆนะครับเพราะมวลสารตัวนี้ผงกะลาผงใบลานนะครับแข็งแกร่งครับแข็งแกร่งนะอยู่ได้หลายร้อยปีเลยแหละ นี่ครับ ดูนะ ถือว่าเป็นของดีของหายากนะครับ ซึ่งแอดมินก็ต้องไปดูต่อว่าเนื้ออย่างเนี้ยถ้าบอกว่าเป็นเนื้อกระดานชนวนเขาทำจากอะไรเดี๋ยวจะไปดูไปค้นคว้าได้ความประการใดก็จะมาแจ้งเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่าน นะครับถ้าเป็นกระดานชนวนนะที่เอามาใช้ ในวงการศึกษานะจะเป็นแบบไหนนี่ครับเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ นะอ่ะนี่องค์หนึ่งครับ ที่ไม่สวยนี่แอดมินก็จะเก็บไว้นะครับนี่นะ นี่ครับโอ้ยมันเข้มขังขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ไป มันไปนี่ครับมันย้อนยุคมาถอยหลังมาในสบายใจครับผมแบบนี้ สบายใจไทยแลนด์ครับ สวยงามครับบล็อกหินมีดโกนครับวันนี้นำเสนอตรงนี้ ช่วงวาระการสร้างนะครับวาระการสร้าง สำหรับบล็อกหินมีดโกนมันต้องนะครับหนึ่ง หนึ่งสองจบแล้วนะหนึ่งสองนะครับอืม หนึ่งสองนะครับไปหา หนึ่งสี่หนึ่งมันจะมีเริ่มมียันนะมียันเดี๋ยวมันมีเทียบองค์เดี๋ยวคลิปหน้านะครับกดติดตามกด กระดิ่งกด subscribe กันเอาไว้นะครับคลิปหน้าจะเอา ตัวที่เป็นเนื้อใกล้ๆกันนี่ครับเขาก็จะเป็น มีหลังยันนะครับตัวนั้นจะทะลุไปถึงหนึ่งสามนะครับหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะครับผงยอดพายเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อเชื่อมยุคข้าวเหนียวสุกนะครับห้ามพลาดนะครับผม ทางรอดต้องศึกษานะครับดูนะครับอุ้ยมันสุดจัดจริงๆนะครับทุกคน นี่ครับ เนี่ยเข้มขลังมากนะครับ ตอนนี้ก็คงจะต้องไปเลี่ยมไปอะไรเก็บไว้สักหน่อยนะครับผม เอาไว้ให้ คนรุ่นหลังได้เห็นว่าเขามีพิมพ์นี้นะครับเป็นของหลวงปู่ทิม นั่นแหละครับที่มาที่ไปของอักขระเลขยันต์ต่างๆที่มีอาจารย์ทิมจอทิมอะไรต่างๆนะครับเพราะมันไม่มีระบุชื่อเนี่ยถ้าไป อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับเขาก็คงไม่รู้หรอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมเพราะมันไม่มีชื่อนะ ไม่มีชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยเขาก็จะยากเพราะ ยุคหลังๆมาก็เลยต้องมี นะครับอย่างเช่นหนึ่งห้าเขาก็มี หลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกเห็นไหมครับแล้วก็มีบอกชื่อวงชื่อวัดนะครับกันตามนั้นเลยนะ ถือว่าสุดๆนะครับถือว่าสุดๆนะ นี่เลยนะเดี๋ยวมีกล้องอันไหนเนาะเดี๋ยวจะให้ส่องดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งสิ เดี๋ยวจะขยายเนื้อให้ทุกท่านได้เห็นนะ เนื้อเขางามมากนะทุกคนดูมิติดูมิติ ดูมิติ ดูพื้นดูมิติดูสิ โอ้ย เห็นไหมดูนะครับ ดูมวลสารครับมันดูไม่จืดจริงๆนะนี่นะ ดูกันจัดๆชัดๆนะครับแบบนี้สบายใจได้ครับ ไม่ต้องไปถกไปเถียงกันครับ <laughs> ไม่ต้องไปถกไปเถียงกันนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งอะไรนะไม่ต้องไปเถียงกันแบบนี้สบายใจครับ เอาผมลงไปในเพจอยู่นะกลุ่มศิษฐานักบารมีหลวงปู่ทิมนะครับเพราะฉะนั้นพระทุกองค์มีเจ้าของก็อยู่ที่ท่านเท่านั้นพิจารณานะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิง นะเอาศรัทธาแบบไหนไปแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะทุกท่านทุกคนนะครับ อันนี้แอดมินเอามาให้ชมถือว่า เป็นมงคล อีกวาระหนึ่งที่หายากแล้วนะครับ ใครมีเอามาดูเอามาโชว์นะครับ อืมนี่เคยนี่เลยนี่เลยครับผม สุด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 บอกเลยว่าสุดๆนะครับ ใครที่มีแล้วนะครับอ่าก็เอามาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเอามาให้ชมเอามาแลกเปลี่ยนกันดูคาบนะครับผม มันบอกถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับ เป็นยังไง นี่ครับทุกท่านทุกคนอ่ะเอามาให้ชมกันแล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยวจะลงในกลุ่มอีกทีหนึ่งสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกลุ่มใน Facebook นะทาง Facebook นะครับก็ ไปตามลิงก์ข้างล่างนะครับที่ลงวันไว้แล้วนะครับส่วนใครจะทักทางไลน์ก็ยินดีอย่างยิ่ง นะครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็จะเดินหน้าร่วม อนุโมทนาบุญกันต่อไปนะทุกท่านทุกคนครับเอา มีอะไรยินดีทักทายหรือใครมีข้อที่จะหารือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปยังมีมงคลดีๆนะครับแล้วก็ ศึกษากันไปอีกนะครับนะมันจะเชื่อมยุคจาก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ไปหาหนึ่ง ห้ายังไงมันเนื้อมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกวาระทุกปีไป นะครับยังมีให้ทุกท่านได้ศึกษาอีกนะครับอ่ะกดติดตามกันเอาไว้นะครับขอบพระคุณมากมายนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ สะออนอุดรทีวีด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วครับผมบุญรักษาบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองครับผม สวัสดีครับ